สวัสดี ผมหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เรามาที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับผมแต่วันนี้เรามาพิกัดที่จันทึกนะครับผมก็ดูจากน้ำนะครับลดลงไปเยอะมากเลยนะ เยอะจริงๆนะครับผม วันนี้เราจะมากางเต็นท์นะครับ <laughs> แต่ว่าผมว่ามาคนเดียวนะครับ มากางเต็นท์คนเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูพี่ลุงกับพวกพี่โอและพี่ตะวันนะเขาจะมาหาปลานะ ในรอบค่ำนะส่วนหนึ่งเนาะรอบเช้าก็มีแน่ๆแหละครับ แต่ว่า อ๋อนั่นฮะก็คือเขาซับศิลาทองนะที่ผมเคยเอาขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปแล้วครับซูเมอร์เอ็กนะครับผม ตรงนี้ก็คือสนามวิบากนะครับผมที่เขาแข่งกันนะครับผม นะฮะวันนี้ผมก็จะมากางเต็นท์ตรงนี้แหละฮะคนเดียวนะฮะก็จะมาทำกับข้าวกินอะไร เล่นๆชิวๆนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จะไปดูเขาหาปลาด้วยส่วนหนึ่งเนาะ ก็ดูสัมภาระผมก็เต็มรถเลยนะ <laughs> วันนี้เอาง่ายๆก่อนนะเดี๋ยววันหลังก็จะเอามอไซค์มาดีกว่านะครับ มันจะสะดวกกว่านี้ครับผม นะฮะก็ให้ดูนะครับเรือก็จอดครับ ตอนนี้ก็ จะสี่โมงเย็นนะครับ ก็ อากาศก็เย็นเลยสบายนะครับ เหมาะสำหรับที่มากางเต็นท์นะผมบงบอกว่ากางเต็นท์นะ ชิลสวยนะครับ ถ้าใครชอบแบบชิลๆนะครับผม โซลาร์เซลล์มีนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนาะเพราะผม เพิ่งมาวันนี้ด้วยส่วนหนึ่งตอนที่มาครั้งนั้นนะไม่รู้ว่าโซลาร์เซลล์ มันยังไม่มีนะ แต่วันนี้มีนะ แต่ว่าไม่รู้ติดหรือเปล่าเนาะก็ไม่เป็นไรฮะ ถ้าไม่ติดใช้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะผมก็เตรียมของผมมาเหมือนกันนะ เอาฮะรอดูนะครับว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกินครับ นะฮะช่วงเย็นนี้นะฮะก็คนหาปลาก็จะมาไล่ปลาแล้วครับผม
ฮะ
ประมาณนี้นะฮะส่วนนั้นก็ไปแล้วนะครับผม
ไปแล้วดิ
ครับมีนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปนะส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าวิวสวยมากครับ ตรงนี้นะครับผมพอน้ำมันลดไปเยอะมันก็จะเห็นเกาะ หลายๆจุดนะครับผม
เช้าวันนี้นะ
อืม ครับก็รอดูนะครับว่ารอบเย็นจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ
ล็อกมันพอดีกันเลย
อืม
ลมมาฝนมา
มาเช้าได้เยอะไหม
เมื่อเช้านี่ไม่ได้เลยครับใส่
ไม่
ในวังเที่ยงนี่นะ
ใส่แค่ได้วังวังเที่ยง
อ๋อหวังเที่ยงไปไล่จะไม่แค่ลงลงรถขายเฉยหรือว่า
ลงลงข่ายตัวไอ้ไปไล่เฉย
นี่แหละกลับไปไล่สิบหกเสียง
อ๋อไปไล่
ๆไปไล่
คือกันนี่
อ๋อไปไล่ขายสิบหกเซนเหมือนกัน
ครับ
อ่าวันนี้ตาก็ไปไล่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวรอชมครับ <laughs>
ไปแล้วดู
อ่าฮะก็
ทำเมื่อถังเลยถึงทำเมื่อน้ำ
มีแต่
ไหลไหลไม่ใช่
รุ่นอายุเยอะนะครับก็เตรียมไปลง
แม่เขาเมื่อซื้อมายังไม่พอสามเดือน
ไล่ปลานะครับ ไปลงข่ายสิบหกเซนนะฮะข่ายสิบหกเซนนี้ก็จะเป็นปลานิลนะส่วนมากนะก็จะเป็นไซส์กิโลกว่าขึ้นไปนะที่จะติดนะครับผม
ดีกว่ากัน
ก็รอดูนะครับว่าอ่าสามคนนี้จะมีใครได้ปลาขึ้นมาหรือเปล่าเนาะ ถ้าได้ปลามานะฮะต้องบอกว่า ผมจะซื้อเขาแล้วแหละแล้วผมก็จะทำกินตรงนี้แล้วนะครับผม รอดูนะครับยามเย็นวันนี้นะครับผม อ๋อตาขายโลห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
ขายเองขายเองเดี๋ยว
โอเค <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับถ้าปลามาเดี๋ยวจะจะจะซื้อปลานะ อ่าแล้วก็จะตาก็จะไปลงขายแล้วครับ ขายกี่ผืนนี่ตา
ห้าผืนครับ
ห้าผืนขายสิบหกเซนเนาะ
สิบหกเซน
อ๋อสิบหกเซน รอดูนะครับว่าจะมีใครได้ปลาหรือเปล่า
เนี่ยต้องใส่ช้ามืดนู่นแหละจะได้ขึ้นมา
กี่ทุ่ม
ประมาณทุ่มมืดเลยครับ
ทุ่มเนาะ โอ้นี่ก็สี่โมงนะครับผม รอดูนะครับว่าตาจะได้หรือเปล่าเนาะ
เสียงแหละ
เสียง <laughs> อ๋อครับผม
เสียงเสียง เสียงเอาครับเสียงเอา
เอาเสียงเอาเสียงเอาครับรอลุ้นรอลุ้นนะครับ ไปแล้วครับในที่สุดก็ได้มากับพี่ลุงแล้ว <laughs> ไปแล้วไปดูปลา
ครับ ไปเสร็จแล้วไปเลย
<laughs> รอพี่โอแล้วเว้ย นะ
หน้าเรา
ใช่ไหม
อะไรมันได้ยากครับ
ไล่ยากจะไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ไล่ยากนะ
ใช่ครับผมไลฟ์มันอยู่ไงพี่
อ๋อครับผม พี่ลุงบอกว่ารอดูลายก่อนนะครับต้องบอกว่าไม่น่าจะไม่น่าจะลงขายได้
เพราะว่าขายต้องวน
อ่าครับผมรอดูนะครับได้ไม่ได้ไม่ว่ากันครับตอนตอนเช้าอ่ะมีแน่ๆ
อ่าเช้าลงแน่
ก็ถือว่าขับเรือเล่นนะครับรอดูก่อน
ป่าโน่น ป่าโน่นรับไปแทน หมายกำลังมองหาหมายไล่
เรือ อ๋อก็ที่มองหาหมายเนาะ
ใช่ครับ หาคนก็มองหาหมายกันละ
ก็ จะหาหมายนะครับผม
หมายใครหมาย
พี่ลุงก็มองหาหมายเหมือนกันละ ครับก็คือฝั่งโน้นก็คือท่างอยนะครับอู้นะที่เขาเป็นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
เยอะมากเลยนะนะ
คนเยอะมาก
เยอะมากเลยครับที่ท่างอยครับตรงจุดตรงนู้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปดูครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ
นี่แหละที่เองไล่น่ะ
ก็ พี่ลุงก็ จอดเรือแล้วครับผม
ฮะ
ก็ พี่ลุงบอกว่าคลื่นแรงอยู่นะครับยังไล่ปลาไม่ได้นะ
อ๋อ
นู้นนะท็อปก็อยู่ตรงนู้นนะไกลอยู่
อยู่ครับอยู่หน้าท่าเอง
อ๋อใช่ไหมหน้าท่าเนาะ
ใช่ ตรงน้องโว้ยหน้าท่าเราไล่มันมีที่ท่า เมื่อวานเนี่ยผมได้หกสิบโล
อืม
ถ้าไปฟุกยังไงผมก็ยังมา
ใช่ไหม
พอไปไล่มาเช้ามีที่
ก็ เออก็คือวันนี้ก็คือถ้าไม่ได้ไล่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ามานั่งดูแต่รอบเช้ามีแน่ๆ
ใช่ครับ
อืม
ตรงที่เรานู่นไล่อยู่นู่น
เออ
ที่เราไล่นู่นตรงพี่ออดน่ะ
ก็ดูครับก็ทุกคนก็ยังไม่ได้ลงข่ายเนาะ
อันนี้รอยเองทิ้งไว้ที่ชอบมาไล่นี่แหละที่วิ่งเข้ามาไล่
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ป๋าลงข่ายยัง
ลงมาทิ้งไว้แล้วครับแต่ที่ลมฝนมาแกก็เลยกลับ
อ๋อ
นู่นไม่ใช่อนุระวานหนกระร้อนนั่นหลายๆลูกอ่ะ
เออของลุงก็ป๋องขาวนะลุงวิ่งไล่
อือฮึ <laughs> ยามเย็นนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งครับผม
แก้ออกแล้วก็วิ่งไล่
ผมไล่ละ
เข้าฝั่งใช่ไหม
บางทีหน้า ครับ
อืมไปแล้วครับเจ้าท็อปก็ลงลงข่ายเนาะ เห็นว่าลงกี่ผืนนี่สามผืนใช่ไหมหรือห้า
สามผืน
สาม
สามผืน
สามผืนเนาะ เอาไล่ยังไล่ยัง ไล่ยัง
ได้แล้วพี่
อ่ารอลุ้นรอลุ้น <laughs> อ่าดูท็อปนะครับไล่ปลา <laughs> สามผืนเนาะขายสิบหกเซนใช่ไหมพี่ลุงอย่างเงี้ย
ครับสิบหกสิบครับ
สิบหกเซนนะครับ
เรียนสิบหก
เอาก็ไม่ยังไม่เคยเห็นวิธีไล่นะโอ้โหกล้องอาจจะไกลหน่อยเนาะ ส่งไม่ได้ครับไม่เป็นไรรอดู อ๋อทิ้งจากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเราก็เฉียง
อ๋อดูนะครับว่าเขาจะไล่แบบไหนตียังไง ไอ้นี่ก็คือไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยังไหมพี่ลุง
ใช่ครับตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บไปเลย
อ๋อเก็บไปเลย
ขาลง
อ๋อเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆผมพายไปหา
ทีไล่ปลาแบบบ้านๆเนาะ
ครับแบบบ้านๆเลย
คือแบบ
ใช้ไม้ไล่เอา
คือเวลาลงข่ายปุ๊บก็ปล่อยแล้วก็ตีมาแล้วก็มาไล่อีกทีนึงแล้วก็เก็บข่ายขึ้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเราเก็บ
อ๋อไม่ได้ปล่อยแช่นานเนาะ
ครับไม่ได้ปล่อยแช่
เอาครับเดี๋ยวพี่ลุงก็จะ
แบบนี้เราไล่ได้ทั้งวันเลยครับ
อ๋อไล่ได้ทั้งวันเนาะ
ถ้าถ้าลมไม่แรงนะ
ถ้ามีแรง อ๋อ <laughs> อ่าอ่าดูนะครับเดี๋ยวจะพี่ลุงก็จะพายเรือไปใกล้ๆอ๋ออ๋อไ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 อนี่คือท็อปไล่แบบตรงๆใช่ไหม
นี่นี่นี่ไล่แบบไล่ตรงแบบนี้ ครับไล่ตรงครับไล่ยาวเลย
อ๋อไล่ยาวเลยแล้วก็เก็บข่ายเลยนะ
ครับอย่างผมมาไล่วนมันคือต้องลมต้องเบามัน
อ๋อ ครับผม รอดูนะครับจะมีเฮเปล่าท็อปมีเฮเปล่า
รอลุ้นพี่รอลุ้น
อ่ารอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ก็มาดูท็อปนะครับ ของท็อปลงข่ายกี่ผืนเนี่ย
สี่ครับ
สี่ผืนข่ายกี่เซนเนี่ย
สิบหกเซนครับพี่
สิบหกเซนล้วนๆเลย
ครับผม
เอารอดูนะครับมีเฮเปล่า อืม
อะไรนะ
ครับ เอารอดู
ร้อนใช่
โหขึ้นแรงนะเนี่ย
ครับเลี้ยงครับผมบอก ถ้าระยาวยังว่าไล่ได้อยู่แต่ถ้าเราไล่วนผมไล่มันมันยาก
ครับผม
แต่ที่เราปล่อยไหลเลย
เราดูเจ้าท็อปไปเรื่อยๆครับว่าจะมีปลาติดมาหรือเปล่า
ไปไล่นี้ก็ไปไล่
อ่าครับ คือท็อปบอกว่าแค่ชิมลางก่อนเนาะ
ครับ
ชิมลางดู แหม แน่นอนครับท็อปนี้ท็อปอายุเท่าไหร่นี่
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ยี่สิบเอ็ดปีมีเมียอีกคนเนี่ย
ยังเลยครับ
ยังครับ
น้องผมไม่มี
<laughs> ยังไงวะ เออยังยังยังครับเออ สาวๆถ้าอยากมานั่งเรือได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ
อ่ะได้นะติดต่อได้เนาะเดี๋ยวจะพามานั่งกับท็อปเนาะ <laughs> อ่ารอ
ครับครับก็รอรอเหมือนกันครับ
ใช่ไหม
เพื่อมีน้องๆมานั่ง
เออบอกพี่น้องมานั่งนะ มีหนักมือไหมเนี่ย
ยังเลยครับพี่
เออสวิงเฉยๆเนาะ <laughs> รอลุ้นรอลุ้น อืม ดูนะครับสาวๆไว้นะครับก็แค่มาลอง ลองเชิงเฉยๆนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ออกมากี่โมงเนี่ยท็อป
นี่น่าจะตีสี่ครับ
ตีสี่ตีสี่นี้นอนหรือว่าอะไร
ที่มานั่งรอลมดูลม
นั่งรอดูครับ
ออกมาดูลม <laughs> อ๋อใช่ไหม
ดูลมเพื่ออะไรนะแรก ครับถ้าลมเบาคือออกไปไล่ได้เลยครับ
อืม
แต่ถ้าลมยังแรงอยู่แล้วก็นั่งรอ
อ๋อคือต้องออกมาดูลมก่อน
ครับ
ถ้าลมนิ่งนี่ออกได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อถ้าลมแรงๆนี่ก็รอดูเรื่อยๆก่อน
รอดูก่อน
อ๋อ
เพราะตอนเช้ามันแรงกว่าตอนนี้ครับ
ครับผม โอเคครับ
ตอนเช้ามันจะแรงหน่อย
ลุ้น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 จะฝากท้องไว้กับท็อปนี่แหละ
วันนี้พี่วันนี้พี่หมูจะกินข้าวนะพริกหรือจะได้กินกับปลาเราวัน
เออใช่ถ้าไม่ได้เนี่ยท็อปจะต้องวิ่งไปในหมู่บ้านแล้วนะ
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีวี่แววเลยพี่
<laughs> ถ้าบอกยังไม่มีวี่แววนะ อู้ท้องฟ้าสวยครับวันนี้
พวกกระติดเลยแหละ
อืม ฝากความหวังกับท็อปไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ต้องลองดูพ่อลูกพี่
เลิกคบเลยครับ
เลิก
<laughs> เลิกคบ <laughs> ท็อปตายนะ
ไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่มีอะไรเลย
ยางมาล้าง
เขาบอกว่าเอามองมาล้างเฉยๆเนาะ <laughs> เออเดี๋ยวมันจะ
ยางมาล้างครับ
เนี่ยมีนอนมีอย่างเงี้ย
แข็ง เออ
คุณนี่อย่าพี่พาไปไล่นี่
อืม
ไอ้ตีหมอกไปล่าที่นี่เลย โอ้มันกูหลายไง
เราต้องซื้อน้ำมันไป
ทำไมต้องไป
<laughs> ครับต้องบอกว่าลมแรงครับปลาไม่เข้านะครับวันนี้รอบเย็นนะรอดูรอบตอนตีสามเนาะ
ใช่ครับทางเขาฝั่ง
ได้ครับ
อืม
อันนี้ก็พวกเรา
อืม
แต่ถ้ามีแน่นอนแต่ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวป่าโรดมานี่มีแน่นอน
ครับ อ่าฮะอ่าไปไปเดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งกัน
ครับ
ขึ้นฝั่งครับ
โคตรครับพี่
อ่าไปเลยไปเลยพี่ขึ้นฝั่งครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะมีเรืออีกหลายลำนี่ยังไม่ขึ้นนะ ลำไหนปลามานะ เราต้องจัดปลาลำนั้นนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวขึ้นฝั่งกันครับผม ไปท็อปไม่โชว์สีมือให้ดูเลยเว้ย <laughs> เอาไม่เป็นไรครับอันนี้คือมาลองมาลองครับก็ขึ้นมาแรงครับ ท็อปก็ขึ้นมาอีกลำนึงครับ
มาแบบรู้ๆเลย
<laughs> เมื่อกี้สายโหดครับ อืม เรียบร้อย เอาละครับรอลุ้นนะครับ ว่าจะมีเรือลำไหนนะจะได้ปลานะ ผมก็รอลุ้นนะครับ ถ้าได้ปลามาเนี่ยผมก็จะมีการซื้อปลาเอามาทำกับข้าวนะ วันนี้พี่ลุงไม่ได้ลงนะครับ กับท็อปลงนะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้
ปลาไม่เข้านะครับรอลุ้นรอลุ้นเอาไม่ผูกเรือไม่มัดเรืออะไรพี่
ไม่ต้องพูดครับ
เอามันดูดเลยเนาะ
ครับคือมันสายดูดลงแล้วคือ
อ่าโอเคครับผม
ตักมาแล้วเรือไม่ไปไหน
ไปฮะเดี๋ยวผม
แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาต้องมัดครับเพราะว่า
อ่า ผมจะกางเต็นท์แล้วครับผม ครับนี่ก็กางเต็นท์แล้วก็ นี่ก็หกโมงนะฮะก็ถือว่ายังไม่มืดเท่าไหร่นะพระอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ตกเท่าไหร่นะครับผมที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับ ผมก็เมื่อกี้ผมไปกับพี่ลุงกับท็อปนะครับไม่ได้ปลามานะก็รอลุ้นนะครับว่า จะมีเรือลำไหนที่เอาปลาเข้ามานะถ้ามีปลานะผมก็จะซื้อปลาเขาแหละเอามาทำกินนะแต่ส่วนหนึ่งผมก็มีกับข้าวของผมมาส่วนหนึ่งนะ แต่ว่ารอดูนะครับว่าถ้ามีปลาเข้ามาผมก็จะซื้อปลาก็เอามาทำเมนูปลากินนะครับ ไปฮะเดี๋ยวผมจัดแจงของก่อนนะครับผม รอลุ้นรอลุ้น
หน้ามันไหล
เขาบอกลูกพี่เจ๋งที่สุดแล้ว
ได้กี่ตัว ตัวเดียว
อ้าว ตัวเดียวก็ฝากท้องได้แล้วครับวันนี้ อ้าวลูกพี่บอกว่าได้ตัวเดียวนะครับ จักโลเนี่ยโอ้ได้อยู่ อ๋อน้ำมันไหลแรงใช่ไหมลูกพี่ อ๋อนี่ครับหนึ่งตัวโอ้โห ใหญ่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  หนึ่งตัวครับ อ่าโอ้ ครับ ได้แล้วหนึ่งตัว ลูกพี่ไปขายใครเนี่ย
แต่พี่จะอันนั้นแหละ
สามสิบบาทรักษาทุกโรคนั่นแหละพี่
อ๋อมาแล้วครับปลาอ่าอ่าผมผมซื้อผมซื้อ อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวผมตั้งใจเดี๋ยวตั้งใจ ได้แล้วครับไม่อดตาย ถ้ารอท็อป ไม่ได้กิน
ยอมพี่ผมยอมพี่
อดกิน
ต้องรอต้องรอ
พี่เปีกครับอันนี้พี่เปีก
ต้องรอพี่เป้นะฝากท้องไว้กับพี่เป้ฮะแต่ถ้าบอกว่าวันนี้
ยอมครับ
ยอมใช่ไหม เออ
ไม่มีอะไรเลยวันนี้
โอ้ครับผม มาหนึ่งตัวแล้วครับอ่าอ่าเราขอตีหน่อย
สดสด
สดๆเดี๋ยวเราจะนึ่งกินนะจะกินด้วยกันไหมเนี่ย
เดี๋ยววัวผมกินทุกวันแล้วครับพี่ วันนี้ให้พี่ดีกว่า
จะกินด้วยกันไหมเนี่ย เฮ้ยท็อปกินด้วยกันไหมเนี่ย
ผมให้พี่เต็มที่เลยดีกว่าวันนี้
จริงๆผมกินกันเกือบทุกวัน
เออ ไอ้กินคนเดียวมันจะเหมือนตัวเดียวเบลเลอร์เลยเนี่ย
หมดพี่
มดพี่
เนาะ
ผมเล่นผม
มันเยอะเกิน
ผมเล่นเลยพี่ไม่ต้องจะเอาอย่างอื่นออกมาพี่เล่นปลาของพี่
นึ่ง
อืม
กินให้มันอร่อยกับบรรยากาศ
โอเคอ่าเดี๋ยวรอลุ้นครับเดี๋ยวจะนึ่งปลานะ
เนื้อหวานเจี๊ยบอะ
ครับเมื่อกี้ก็ซื้อปลาของพี่เป้นะครับก็โลกว่านะครับก็ให้แกไปร้อยหนึ่งนะครับผม เป็นน้ำจิตน้ำใจนะ ก็เราได้เมนูปลานะวันนี้เราก็จะนึ่งปลากินง่ายๆนะครับผมก็รอดูพี่ลุงกับท็อปนะก็กะว่า รอบดึกจะมาลงปลานะเราจะไปดูหรือเปล่าเรารอดูอีกเรื่องหนึ่งครับแต่วันนี้เราจะทำเมนูปลานึ่งก่อนครับผมไป ครับอันนี้ผมก็ เอาดอกแครมานะครับแล้วก็กระหล่ำนะครับแล้วก็เป็นเห็ดออรินจินะครับที่ผมซื้อมานะ จะมานึ่งปลานะครับเอาเมนูง่ายๆนะครับวันนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับผมก็ทำกับข้าวกินก่อนนะครับผม ปลาตัวโตมากนะ <laughs> พอดี เอาซึ้งเล็กมาครับผม ไม่ว่ากัน ครับนี่ก็นึ่งปลาง่ายๆนะครับผมเมนูวันนี้นะครับผม นี่ก็ก็ก็ บางคนก็ขึ้นมาจาก จากน้ำนะบางคนก็จะลงไปลง ไปไล่ปลานะครับคือการไล่ปลานี่คือเขาลงข่ายสิบหกเซนแล้วครับพอเขาลงเสร็จแล้วเขาก็ เอาไม้พายนะตีวนไล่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 ปลาแล้วก็สาวขึ้นดูนะครับว่ามีปลาติดหรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว ผมก็จะกินข้าวก่อนนะครับเพราะว่าพี่ลุงกับท็อปว่าจะมาไล่ปลาตอนกลางคืนนะ รอดูนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนาะ ส่วนบางคนก็จะไปนะ เนี่ย นึ่งปลาก่อนครับผมเพื่อนๆ ครับก็ก็ใส่พริกนะครับจะตำ กระเทียมนะครับผมนี่ก็กระเทียมกรีบซื้อมาแล้วครับไม่ต้องปอก ใส่แล้วก็ตำได้เลยครับผม หัวใหญ่ด้วยครับ กินคนเดียวเอาง่ายๆนะเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆนี่ก็หลังจากตำพริกนะก็ได้แล้วครับผม นะฮะ <laughs> ง่ายๆนะครับ วันนี้ ปลานึ่งครับผม โอ้ ปลาก็กิโลกว่านะครับขึ้นมาสดๆจากเขื่อนนะก็ยังเหลืออีกครึ่งตัวนะเพราะ <laughs> ผมเอาหม้อมาเล็กมาก ตรงที่ผมกางเต็นท์นะครับมันจะมีโซลาร์เซลล์นะเสาโซลาร์เซลล์เยอะอยู่กันนะฮะ นี่ฮะ ครับผมนี่ฮะจุดที่ผมกางเต็นท์นะครับ ก็ชิลนะครับถ้าใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับผมว่า สุดๆครับ ครั้งนี้ผมมากางเต็นท์คนเดียวนะ ก็เดี๋ยวรอดูครับคืนนี้พี่ลุงบอกว่า จะไปไล่ปลากับท็อปนะครับก็ไปเรือสองลำนะจะไล่ปลาตอนกลางคืนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะส่วนผมจะไปหรือเปล่าก็รอดูอีกเรื่องนึงนะครับผม โอ้กล้องมันจับไม่ได้นะฮะที่สิ่งที่มองนู้นมันสายตาผมมองนะก็คือซับศิลาทองนะเขาก็กางเต็นท์นอนข้างบนฮะมีแสงไฟอยู่บนเขานะ ก็ส่วนผมก็ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวกินปลาก่อนครับปลาจะสุกแล้วครับปลามันก็นึ่งง่ายนะก็มีเห็ดมี กระหล่ำนะฮะมีก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ว่านไปนะครับผมไปฮะรอดูกันยาวๆนะครับค่ำคืนนี้
มาตรงนี้ก็ได้
ครับลูกพี่เปิดนะ
จะได้ให้แกถ่าย
เอาละครับวันนี้มาอีกหนึ่งเมนูลูกพี่เปิดเลยเลยให้ให้พี่โอกับพี่ตะวันเปิดเลย <laughs> ง่ายๆมันเป็นปลานึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไงก่อนเนี่ย
เอาไม่รู้แหละเรานี่ไงมันเป็นแค่ปลานึ่งเฉยๆพี่อย่างเดียว เอาเลยพี่พี่ลุงเปิดเลยครับ
ครับวันนี้ปลานึ่งครับ
ปลานึ่ง
ปลานึ่งจากเขื่อน
นะ
สดๆเลย
ครับผม เอาให้พี่ใหญ่เปิดก่อนเลยพี่ใหญ่เปิดก่อนน้ำน้ำจิ้ม คืออร่อยไม่อร่อยพี่ต้องบอกว่าอร่อยนะพี่
อาหารญี่ปุ่น
พี่หมูนะ
อ่าชิมชิมชิมโอเคครับตามสบายพี่ตามสบายเลยพี่กินเลยพี่
เอาก่อน อ่ะพี่หมู
ลงมือเลยพี่ลงมือลงมือเอาพี่เปิดก่อนถ้าไม่เปิดผมก็ไม่ได้กินนะ
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเปิดก่อน
อ่าเปิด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 
เอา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 บังดีกว่า
อ่าวางอร่อยไม่อร่อยไม่ว่ากันนะ
ต้องตะวันตะวันเข้าคล่อง
อืม
พี่ตะวันยังไม่มาตอนนี้
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ยัง
รีบไปหน่อยนะน้ำ
กดกดมีอะไรใส่นะ
อะไรพี่พี่เอาอะไรพี่เอาอะไร
ก็เอาเอาเอาบังก็บังกระจานเลย
นี่ไงจานลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อนครับ
เออเจ้าที่เจ้าที่เออผมลืมไปผมลืมไป
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับผม
ผมลืมเลยโอเคโอเคขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
ป๊อปเอาถุงให้พี่ด้วย ให้เจ้าที่ด้วย
ๆอ่าให้ให้ให้เจ้าที่ก่อนครับ
มวนมวนถุงให้พี่
นี่กระดาษทิชชู่ก็ได้
ครับบนกระดาษ
เอาทิชชู่ดีกว่าอ่าอ่าไป ลืมไปครับลืมให้เจ้าที่นะพรุ่งนี้ก็ขอให้ได้สามตัวตรงๆเนาะ
ครับผม
อืม อ่าละครับไปได้ตักไปหมดนั่นแหละลูกพี่ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วที่ได้มาหาพี่ชายเนาะ แน่นอนแน่นอน
ปึ๊บมา
ครับขอสามตัวลูกพี่ รางวัลที่หนึ่งไม่เอานะมันได้ยากเกิน <laughs> เออ
อ้าวโซโล่
วิธีเปิดอ่าโซโล่เลยครับ
โซโล่อะไรทีนี้
อ่าโซโล่เลยครับอร่อยไม่อร่อยไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะวันหลังถ้า
ครับผม
ฝีมือพี่หมูเนี่ย
ไม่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 อ่ะถ้าไม่อร่อยอ่ะวันหลังพี่ต้องมาแก้ตัวให้ผมนะ
อ๋อครับ
<laughs>
นะครับวันนี้มาชิม ปลานิลนึ่งเขื่อนลำตะคองครับผม
ประเด็น
อืม
ฝีมือพี่หมู
มั่ว
โอ้โห
อร่อยทุกอย่างจำสูตรไม่ได้
ครับ เนื้อแน่น
อร่อยอร่อยหอม
อืมพี่พี่ตักน้ำจิ้มเลยครับโอเค
มันมันหอมตรงเนื้อปลานี่แหละ
ครับผม
ปลาเขื่อนลำตะคอง
ไปแล้วชิวเลยครับผมวันนี้ชิวๆนะครับผมอ่างั้นผมขอกินก่อนครับผม
เนื้อหวานเจี๊ยบ
มันมาสักทีเนาะเดี๋ยวก็ปิด
อืมพี่ก็เหรอ
ไม่ฝนมันตกกับโคราชอ่ะผมคิดว่านี่มันตก
อ่าง
แต่บ้านแต่บ้านเราเป็นไง
ด้วย นะอืม
ใช่เราเดี๋ยวก็จะเปิดอ่างอย่างนี้
จะได้เป็นแนวต้มปลาอย่างนั้นเลย
ครับ
แต่ถ้าปิดอ่างแล้วเดี๋ยว
ดำยิงใช่ไหม
มีดำยิงครับหวานแหตกปลาพี่หมู
อืม ครับก็นี่ก็หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็พี่ลุงก็ กับเท่นะก็ลงไปในหน้าน้ำแล้วครับผมเดี๋ยวดูให้ดูนะครับ ก็ไปรอดูนะครับว่า ลมแรงหรือเปล่านะครับผมตอนมันยังมืดอยู่นะครับผม ถ้าลมนิ่งๆนะฮะพี่ลุงก็จะมาปลุกผมนะครับเราจะไปดูป่ายามค่ำคืนนะครับวันนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราขอตัวนอนก่อนนะครับ นี่ฮะ นอน ที่เต็นท์หลังนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ก็นอนคนเดียวนะครับผมไปขอตัวนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
เก้าสิบสิบสองโอ้
โอ้สวยงามครับสวยงาม
ได้แล้ว ครับ
โอ้ครับอันนี้คือภาพสวยงามครับ อันนี้กี่ตัวนะพี่
สิบสองครับ
โอ้หนัก
หนักครับ
<laughs> ประมาณกี่โลเนี่ย
โอ้ประมาณ